ค่ะสวัสดีนะคะอาจารย์พรนภา บรรจงมณีนะคะเป็นอาจารย์หน่วยโรคติดเชื้อค่ะภาควิชากุมารคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะก็จากปัจจุบันนี้นะคะที่เราได้ทราบ มีการรายงานข่าวนะคะว่าบุคลากรทางการแพทย์นะคะที่รับวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะแล้วเกิดอาการคล้ายกับกลุ่มอาการของโรคหลอดเลือดสมองนะคะพบว่าคนกลุ่มนั้นเนี่ยจะมีอาการชานะคะปลายมือปลายเท้ามีอาการอ่อนแรงนะคะหรือว่าปากเบี้ยวนะคะพูดไม่ชัดนะคะแล้วก็อาการเป็นอยู่ชั่วคราวนะคะประมาณ หนึ่งถึงสาม วันอาการก็ปกตินะคะแล้วก็ได้รับการตรวจทางห้องปฏิบัติการนะคะแล้วก็ทางรังสีวิทยาเนี่ยก็ไม่พบสาเหตุความผิดปกติที่จะอธิบายได้นะคะเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยทางผู้เชี่ยวชาญนะคะหลายๆสาขาก็ได้รับการปรึกษามานะคะแล้วก็ได้รับปรึกษาไปยังอองค์การอนามัยโลกนะคะก็คือคาดว่าภาวะเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากภาวะที่เรียกว่า ISRR ค่ะ ค่ะ ISRR นะคะคือองค์การอนามัยโลกนะคะให้คำจำกัดความคำนี้นะคะมาจากคำว่า Immunization Stress Related Response นะคะแปลเป็นภาษาไทยก็อาจจะบอกได้ว่า ความผิดปกตินะคะที่เกิดขึ้นนะคะจากความเครียดขณะที่ได้รับวัคซีนค่ะ ค่ะ ISRR นี้นะคะสามารถเกิดได้ตั้งแต่ก่อนการฉีดวัคซีนนะคะขณะฉีดวัคซีนแล้วก็หลังจากฉีดวัคซีนนะคะโดยปัจจัยทำให้เกิด ISRR ได้มีอยู่สามปัจจัยค่ะปัจจัยอันที่หนึ่งนะคะคือปัจจัยทางชีวภาพไม่ว่าจะเป็น เพศหญิงนะคะคนที่อายุน้อยนะคะรวมถึงอาจจะมีการได้รับการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอนะคะก็เป็นปัจจัยที่ช่วยกระตุ้นให้เกิดภาวะ ISRR ได้ส่วนปัจจัยที่สองนะคะก็จะเป็นปัจจัยทางด้านจิตใจเป็นหลักค่ะเราเรียกว่า psychological factor นะคะเช่นคนไข้อาจจะมีความเครียดมีความกังวลนะคะวิตกกังวลถึงทั้งตัวของวัคซีนเองนะคะหรือมีความกลัวนะคะหรือประสบการณ์การฉีดวัคซีนในอดีตนะคะส่วนอันสุดท้ายคืออันที่สามนี่สำคัญมากนะคะก็คือ social factor นะคะไม่ว่าจะเป็นข่าวสารทางด้านสื่อสังคมออนไลน์นะคะข่าวจากรายการทีวีนะคะรวมถึงการที่ได้เห็นเพื่อนฉีดวัคซีนแล้วเกิดผลข้างเคียงเนี่ยภาวะเหล่านี้เนี่ยก็จะกระตุ้นให้เกิดภาวะ ISRR ได้ค่ะ ค่ะ ISRR นะคะขอบอกว่าสามารถเกิดได้จากวัคซีนทุกตัวนะคะมีรายงานมาในหลายประเทศนะคะซึ่งประเทศไทยก็เคยมีเหตุการณ์ ISRR นี้เหมือนกันนะคะซึ่ง ISR ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเกิดขึ้น จากการให้วัคซีนมะเร็งปากมดลูกนะคะในเด็กหญิงนะคะชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าซึ่งส่วนใหญ่มักจะเกิดจากการให้วัคซีนในคนกลุ่มมากๆพร้อมๆกันทีเดียวค่ะ ค่ะคราวนี้นะคะโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยนะคะเกิดจากส่วนใหญ่เนี่ยคือเกิดจากความผิดปกติของหลอดเลือดใช่ไหมคะอาการก็คือจะมีอาการปวดหัวที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะคะอาจจะมีอาการชาครึ่งซีกนะคะแล้วก็อาจจะมีอาการไม่สามารถพูดได้นะคะการมองเห็นภาพผิดปกติชนิดที่เราเรียกว่าเฮมิอโนเปียนะคะซึ่งอาการเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นค่อนข้างที่จะเร็วแล้วก็รุนแรงนะคะหรือบางคนเนี่ยอาจจะใช้วิธีการก็คืออการตรวจโดยการใช้การให้คะแนนของ เอ็น ไอ เอส Stroke Scale นะคะถ้าเกินตั้งแต่ค่ามากกว่าเท่ากับสี่ขึ้นไปเนี่ยก็ให้สงสัยนะคะหรืออาการพยาธิสภาพของคนไข้เนี่ยสามารถอธิบายได้จากพยาธิสภาพของแขนงสมองที่อาจจะเกิดความผิดปกตินะคะส่วน ISRR เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุเนี่ยอย่างที่บอกว่าปัจจัยสามอันที่กล่าวไปนะคะจะกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยมีการสร้างฮอร์โมนนะคะที่หลั่งจากต่อมใต้สมองส่วนหน้าที่มีการสร้างฮอร์โมนที่เราเรียกว่าคอร์ติซอลนะคะแล้วก็จะมีการกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัตินะคะซิมพาเทติกทำให้คนไข้เนี่ยมีอาการมือสั่นนะคะมีหัวใจเต้นเร็วมีอาการหายใจเร็วนะคะในบางรายเนี่ยก็อาจจะมีอาการหลอดเลือดขดตัวเฉียบพลันนะคะก็อาจจะมาด้วยอาการชาปลายมือปลายเท้านะคะมีปากเบี้ยวพูดไม่ชัดแต่ว่าไม่สามารถอธิบายจากพยาธิสภาพของหลอดเลือดแขนงใดแขนงหนึ่งได้ชัดเจนแล้วก็ ISRR เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเวลาตรวจทางห้องปฏิบัติการก็จะไม่เจอความผิดปกตินะคะแล้วก็สามารถหายเองได้ซึ่งแตกต่างจากโรคหลอดเลือดสมองที่จำเป็นที่ต้องมีแนวทางการรักษาที่จำเพาะค่ะ ค่ะก็คือในคนไข้กลุ่มนี้นะคะถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยให้เจ้าหน้าที่หรือว่าแพทย์ที่ดูแลเนี่ยทำการตรวจร่างกายโดยละเอียดนะคะว่าอาการเหล่านี้เนี่ยไม่ได้เกิดจากการที่คนไข้เนี่ยมีอาการหรือมีโรคทางกายนำมาก่อนนะคะเมื่อเรามั่นใจแล้วว่าเป็นโรค ISRR ปุ๊บเนี่ยเราก็ส่วนใหญ่ก็คือต้องให้ความเห็นอกเห็นใจนะคะเพราะว่าสิ่งที่เขาเป็นเนี่ยเขาไม่ได้แกล้งนะคะเกิดจากปฏิกิริยาของร่างกายของเขาจริงๆนะคะทำให้เขามีอาการเพราะฉะนั้นต้องให้กำลังใจเขาบอกว่าภาวะนี้สามารถเกิดขึ้นได้นะคะแล้วเดี๋ยวมันก็จะหายไปเองค่ะใช้เวลาไม่นานแล้วก็ไม่เกิดอันตรายค่ะที่สำคัญก็คือเราจะต้องมีการติดตามผู้ป่วยนะคะถ้าเกิดว่าอาการดูเป็นเยอะเพิ่มมากขึ้นนะคะหรือว่าเจ็ดสิบสองชั่วโมงแล้วเนี่ยอาการยังไม่ดีขึ้นนะคะก็ต้องปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอีกทีหนึ่งนะคะโดยบุคลากรที่ทำหน้าที่ดูแลคนไข้กลุ่มนี้เนี่ยที่เป็น ISRR เนี่ยก็ต้องใช้ทีมสหสาขาวิชาชีพนะคะทั้งแพทย์ทั้งพยาบาลนะคะแล้วก็นักจิตวิทยามาช่วยร่วมด้วยค่ะ ค่ะในกรณีที่อาการของ ISRR ไม่รุนแรงนะคะสามารถรับวัคซีนเข็มที่สองได้นะคะส่วนในกรณีถ้าเกิดว่าอาการรุนแรงมากนะคะก็อาจจะพิจารณาเลื่อนไปก่อนในกรณีที่ผู้ป่วยยังไม่พร้อมที่จะมารับวัคซีนค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะฝากว่าช่วงสถานการณ์ของการระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะได้แพร่กระจายไปเป็นวงกว้างนะคะเราจะสามารถหยุดการระบาดครั้งนี้ด้วยกันได้นะคะโดยการยึดหลักของวิถีชีวิตใหม่นะคะ New Normal นะคะร่วมกับอยากรณรงค์ให้ทุกคนนะคะมาช่วยกันรับวัคซีนป้องกันการติดเชื้อโควิดกันค่ะขอบคุณค่ะ